สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาเจอเจอกันอีกครั้งนะคะ ในช่องของแม่ดาว family ค่ะ วันนี้นะคะ แม่ดาวเจอปัญหาอีกแล้วนะคะ หลังจากซื้อบอนมานะคะ ซื้อบอนสีมา เป็นตัวฮกหลงนะคะ เจอตัว ไรแดงอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ ซึ่งเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะ ก็คง เจอปัญหาแบบนี้เช่นกันนะคะ บางทีเอฟมาแล้ว แกะกล่องนะคะ แกะกล่องเจอ อยู่เต็มเลยนะคะ เห็นไหมคะ แบบนี้นะคะ เยอะมากเลย เอาวางไว้กับดินปกติ สังเกตเห็นว่ามดขึ้นนะคะ มดขึ้น นะคะกอนี้ก็เช่นกันเห็นไหมคะ มีมด มดมาอยู่เต็มเลย เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกอยู่นะคะ ก็เลยนำ แมลงพาแมลงพาพวกไรพวกนี้มาด้วยนะคะ วันนี้แม่ดาวก็เลยจะทำการ กำจัดเขานะคะ ต้นนี้นะคะทุกคน เจออีกแล้ว เต็มเลย มากับมด นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ สามตัวนี้นะคะที่แม่ดาวจะใช้นะคะนำไปพ่นนะคะ แล้วก็ ผสมลงไปในถาดรองด้วยนะคะ ลงในจานรองด้วยนะคะ นะคะ หลักๆเลยนะคะแม่ดาวจะใช้น้ำส้มควันไม้นะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้น้ำส้มควันไม้นะคะ อ่าแล้วก็มีเบกกิ้งโซดาค่ะ เบกกิ้งโซดาก็ จะทั้งบำรุงต้นนะคะ ให้แข็งแรงรวมไปถึงในเรื่องของ เชื้อรานะคะ แล้วก็โรคบางโรคต่างๆของพืชได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมี ผสมเครื่องดื่มชูกำลังลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ สามตัวนี้แล้วก็สามารถผสม ตัวปูนแดงเข้าไปได้ด้วยนะคะ สามตัวนี้นะคะ ผสมแล้วก็นำไปพ่นกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับส่วนผสมนะคะแม่ดาวก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ประมาณครึ่งฝานะคะ ครึ่งฝาถึงหนึ่งฝาก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นตัวนี้นะคะน้ำส้มควันไม้ค่ะ ครั้งนี้เราจะเน้นในการ กำจัดแมลงนะคะกำจัดแมลงแล้วก็พวกไรพวก โรคต่างๆนะคะก็แม่ดาก็จะใช้เยอะนิดนึงเนาะประมาณสามฝานะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็น เบกกิ้งโซดานะคะเป็นเบกกิ้งโซดาก็ใช้ประมาณหนึ่งช้อนนี้นะคะ นอกจากนะคะจะช่วยในการกำจัดศัตรูพืชหรือว่าป้องกันนะคะไม่ไม่ถึงขั้นกับกำจัดนะคะก็จะเป็นการป้องกันในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะนอกจากจะกำจัด แล้วหรือว่าป้องกันแล้วนะคะก็ยังบำรุงนะคะ ทำให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงนะคะมีก้านที่แข็งแรงสมบูรณ์รากเดินดีนะคะ อีกทางหนึ่งด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะทั้งสามตัวเลยนะคะแม่ดาจะใช้พร้อมกันนะคะทั้งทั้งเครื่องดื่มชูกำลังน้ำส้มควันไม้และก็เบกกิ้งโซดานะคะจะใช้พร้อมกันทั้งสามตัวเลยนะคะเป็นตัวหลักๆแล้วก็ตัวอื่นก็จะ เสริมเข้าไปนะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เราขอเติมตัวนี้อีกนิดนึงแล้วกันนะคะรู้สึกว่าน้ำจะ สียังไม่ได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนำไปฉีดพ่นนะคะบริเวณ ที่แมลงอยู่หรือว่าที่มดเกาะแถวลำต้นนะคะของบอนสีหรือว่าต้นไม้ชนิดอื่นๆใช้สูตรนี้ได้หมดเลยนะคะ ไปพ่นกันเลยค่ะ อามาค่ะมาฉีด ตรง ที่เจอเลยนะคะ นี่ก็เช่นกันนะคะ สามารถที่จะป้องกัน ได้ทุกต้นเลยนะคะ ฉีดควบคุมไว้เลยนะคะสำหรับ กระถางไหนที่ยังไม่เจอก็ตามนะคะ ส่วนกระถางที่ยังไม่เจอเราก็ฉีดคุมไปได้เลยนะคะ มดก็ไม่ชอบนะคะ นี่นะคะนี่เยอะมากเลย เราขอปรับหัวนิดนึง นี่นะคะ เห็นไหมคะมดอยู่เต็มเลย อ่ายังกล้องไม่โฟกัส นี่นะคะ ถ้าเราฉีดพ่นก็ฉีดพ่นทุกวันได้นะคะถ้าช่วงแรกๆเนี่ยนะคะมดก็จะ หนีไปนะคะแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็ สามารถที่จะผสมหรือว่าเทลงไปในจานรองของเราได้นะคะ นี่นะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ฝนตกเยอะมากเลยนะคะฝนตกชุกเลยนะคะก็ไม่ได้ใช้จานรองนะคะก็เขาก็จะมากับ อาหนีฝนหนีน้ำมานะคะก็มาอยู่กับต้นของเรานะคะ อ่ากระถางนี้อีกนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ฉีดพ่นไปเลย ฉีดทุกต้นเลยนะคะแบบนี้นะคะแม่ดาวก็จะทำเป็นตัวอย่างประมาณนี้เนาะแต่ว่า ถ้าสำหรับใครนะคะ ที่กล้าที่จะ ใช้มือจับตัวไรเขานะคะแม่ดาวบี้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะถูกวิธีหรือเปล่าแต่ว่าแม่ดาวทำแบบนี้จริงๆนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เต็มเลย เนี่ยแม่ดาวบี้ออกมาเลยอะ ไรแดง เยอะมาก คือแบบแป๊บเดียวเองอะคือแบบ ไม่ได้สังเกตประมาณสองวันสามวัน นะคะ จะเยอะมากเลยนะคะ มากับมด นี่นะคะ ยังไงก็ เพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะคะสำหรับใครที่จะใช้เคมีก็ได้นะคะก็จะมี ตามร้านขายยาทั่วไปนะคะร้านเกษตรเนาะก็จะมีนะคะ ก็ใช้ตัวนั้นก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้ สตาร์เกิล จี นะคะ แม่ดาก็จะใส่ สตาร์เกิล จี ลงไปด้วยตอนผสมดินแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งเนาะ อ่า สำหรับที่เหลือนะคะ ก็สามารถเทแล้วก็ผสมลงไป ในตรงนี้ได้นะคะ นะคะ สำหรับวิธีการป้องกัน เบื้องต้นนะคะ ที่ปลอดภัยกับตัวเราด้วยนะคะ แล้วก็ปลอดภัยกับเด็กๆด้วย แต่ว่าในอัตราส่วนนะคะ ถึงแม้จะ เป็นแบบชีวภาพก็ตามนะคะ ก็ต้องใช้ในปริมาณที่เหมาะสม ต้องผสมน้ำไปด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่า อาจะ ใช้เข้มข้นไปเลยก็ไม่ได้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ สำหรับสูตรที่ป้องกันแมลงนะคะ ป้องกันศัตรูพืชสำหรับบอนสีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแม่ดาวขอฝากคลิปไว้เพียงแค่นี้ละกันเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้กับแม่ดาวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ